รีวิวฉบับเต็มพี่ Zhongli ตัวละครสร้างเกราะที่ดีที่สุดในเกม แถมยังทำ damage ธาตุหินอย่างรุนแรง ห้ามพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ต้องมี บอกเลยว่าต้องมีนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวฉบับเต็มของตัวละครพี่ Zhongli นั่นเอง เทพหินสุดหล่อของพวกเรานะครับ ผมออกตัวไว้ก่อนเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยผมรักมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าดีลำดับต้นๆเลยครับของเกม ทีมหลักที่ผมเอาไว้ใช้ลง Abyss เนี่ยก็ขาดตัวละครนี้ไม่ได้เลยครับพี่ Zhongli damage ก็ดีแล้วก็เกราะเนี่ยต้องพูดถึงเกราะนะครับ ตัวละครนี้เกราะเทพมากๆเลยครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามต่อไปนี้กันครับคำถามที่ 1 จุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งในทีมของพี่ Zhongli ครับ เราควรปั้นพี่ Zhongli เนี่ยไปในทิศทางไหนดี แล้วทำไมผมถึงบอกว่าพี่ Zhongli เนี่ยเก่งอะไรขนาดนี้ ถัดมาครับคำถามที่ 2 ครับ หมู่ดาวน่าเล่น ต้องเปิดเยอะขนาดไหนถึงตัวละครนี้เนี่ยจะเล่นสนุกครับ แล้วก็คำถามที่ 3 ครับ อาวุธแล้วก็ artifact ของพี่ Zhongli จริงๆ ใส่ได้หลายแบบมากเลยมาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานพี่ Zhongli มาช่วงเวลาหนึ่งนะ ผมก็สรุปเป็นเทคนิคแล้วก็การเล่นของพี่ Zhongli มาฝากกันครับ ว่าเราควรเอาพี่ Zhongli เนี่ยไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับ โอเค ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปเริ่มกันเลย
We last left off with ancient Liyue, Rex Lapis mustered his Adepti to restore peace to the land. They say that before he set out, he spoke these words.
ตัวละครพี่ Zhongli นะครับ เป็นตัวละครถือหอก 5 ดาว แล้วก็ธาตุหินนะครับสำหรับพี่ Zhongli เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเทพแห่งหินนะครับ แล้วชื่อของพี่ Zhongli เนี่ยมีการเรียกไปหลายชื่อมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมอแล็กซ์หรือว่าเล็กซาปิสหรือว่าเทพแห่งหิน เทพแห่งการทำสัญญา แบบนี้เป็นต้นครับ มาต่อกันที่ Stat Progression หรือว่าการเลื่อนขั้นตัวละครของพี่ Zhongli กันบ้างดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับ Max HP ครับ เป็นตัวละครที่มี Base HP แล้วก็ Max HP เนี่ยสูงมากๆเลย และในการเลื่อนขั้นตัวละครพี่ Zhongli ไปในแต่ละขั้นนะครับ เราจะได้ Geo Damage Bonus หรือว่าโบนัสความเสียหายธาตุหินมาถึง 28.8%เลยทีเดียว และนี่ก็เป็นไอเทมไว้สำหรับอัพ skill ของพี่ Zhongli นะครับ เราก็สามารถไปหาเตรียมกันไว้ได้เลย ผมขอข้ามไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับหน้านี้ ถัดมาเรามาดู skill ของพี่ Zhongli กันบ้างครับ มาเริ่มจากการโจมตีปกติ Rain of Stone สำหรับการโจมตีปกติก็จะเป็นการแขว่งหอกออกไปด้านหน้าเนี่ย 6 ครั้งนะครับต่อเนื่อง ซึ่งในครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการจิ้มมอนแรงๆ แล้วมอนก็จะกระเด็นออกไปด้วยนะสำหรับการชาร์จโจมตีครับจะเป็นการปักหอกไปเป็นทางแล้วก็พุ่งไปด้านหน้าด้วย อันนี้เท่มากๆเลยครับ ถัดมาสกิลธาตุครับ Dominus Lapidis สำหรับสกิลนี้เราจะมีการใช้ได้ 2 แบบครับ แบบแรกก็คือการกดใช้ทันที ในการกดใช้ทันทีนะครับ จะเป็นการปักเสาออกมาด้านหน้า แล้วเสาเนี้ยก็จะสร้างวงออกมารอบๆเสานะทำ damage ธาตุหินทุกๆ 2 วินาทีครับ เป็นระยะเวลาถึง 30 วินาทีเลยทีเดียว เรียกว่าเสานี้อยู่นานมากๆเลยครับ ซึ่งเจ้าเสาหินนี้นะครับสามารถสั่นสะเทือนสร้างความเสียหายธาตุหินเนี่ยไปกับสิ่งก่อสร้างธาตุหินอื่นๆได้ อย่างเช่นสกิลโอ่งของนักประจนภัยนะครับ หรือว่าจะเป็นประตูของเจหนิงกวงนะครับ ถัดมาเป็นการกดค้างนะครับ ซึ่งกดค้างเนี่ยจะถือว่าดีมากๆเลย ในการกดค้างนอกจากปักเสาเหมือนกับการกดใช้ปกติแล้ว ก็ยังสร้างเกาะขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งเจ้าเกาะที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะหนาตาม Max HP ของพี่ Zhongli นะครับ นอกจากนี้เจ้าเกาะนี้นะครับยังดูดซับ damage ทุกอย่างได้ดีถึง 150% เลย แล้วก็ระยะเวลาของเกาะจะอยู่ที่ 20 วินาทีเลยนะครับ ถือว่านานมากๆเลยครับสำหรับ cooldown สกิลของการกดค้างเนี่ยจะอยู่แค่ 12 วินาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเกาะอยู่ 20 cooldown 12 สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องมากๆเลยครับ แล้วก็การกดใช้ปกติ cooldown จะอยู่เพียงแค่ 4 วินาทีเท่านั้นครับผม ถัดมาสกิล ulti Planet Befall สำหรับสกิล ulti นะครับจะเป็นการเรียกอุกกาบาตตกลงมาใส่ศัตรูเป็นวงกว้างเลย อันนี้เท่มากๆเลย สร้าง damage ธาตุหินอย่างรุนแรงครับ พร้อมทำให้ศัตรูโดนแช่เป็นหินณช่วงเวลาหนึ่งด้วยครับ โดยสกิลเนี่ยถ้าเรายิ่งอัพไปขั้นสูงขึ้นจำนวนของการติดหินก็จะนานขึ้นไปเรื่อยๆครับ เริ่มต้น 3.1 วินาทีถึง 4 วินาทีครับ cooldown ของสกิลนี้อยู่ที่ 12 วินาที แล้วก็ใช้พลังงานเพียงแค่ 40 หน่วยเท่านั้น เรียกว่า 40 หน่วยน้อยมากๆเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูสกิลติดตัวของพี่ Zhongli กันบ้างนะครับ สกิลติดตัวแรก Resonance Wave สำหรับสกิลนี้เมื่อเราสร้างเกราะและถูกโจมตี เกราะเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นทีละ 5% 5% ไปเรื่อยๆ สูงสุดที่ 5 stack นะครับ สกิลติดตัวที่ 2 Dominance of Earth สำหรับสกิลนี้พี่ Zhongli เนี่ยจะได้รับโบนัส damage จากพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครนี้ครับ เริ่มจากการโจมตีปกติ ทุกอย่างจะแรงขึ้น 1.39% ของพลังชีวิตสูงสุด ถัดมาเป็นสกิลธาตุนะ ก็จะแรงขึ้น 1.9%ของพลังชีวิตสูงสุด และสุดท้ายครับสกิล ulti แรงขึ้น 33%เลยนะครับของ Max HP ซึ่ง 3 อันนี้เนี่ยก็เรียกว่าทุกอย่างของพี่ Zhongli ยิ่ง Max HP สูงเท่าไหร่ damage ทุกอย่างก็จะสูงขึ้นเท่านั้นครับ และสุดท้ายครับ Arcanum of Crystal สำหรับสกิลติดตัวนี้เมื่อเราทำการ craft หอกนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้รับแลกคืน 15%ในกรณีที่เราใช้พี่ Zhongli ในการ craft นะครับ หลังจากที่เราได้ดู skill ต่างๆของพี่ Zhongli แล้วนะครับ เรามาตอบคำถามที่ 1 กันดีกว่า จุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งในทีมของพี่ Zhongli มาเริ่มจากจุดเด่นของตัวละครนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวละครนี้มี base HP หรือว่าพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยที่สูงมากๆเลยนะครับ แถมยังมีโบนัสความเสียหายธาตุหินเนี่ยที่สูงขึ้นด้วยนะครับ จากการเลื่อนขั้นตัวละครเนาะ ถัดมาครับจุดเด่นนี้เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดเลยสำหรับตัวละครนี้ครับ ก็คือเป็นตัวละครที่เกราะหนาที่สุดในเกมเลยครับ เรียกว่าหนาแล้วก็นานที่สุดในเกมด้วยนะครับ อันเนี้ยเด่นมากๆจริงๆครับ แล้วเกราะเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างในการเล่นของทีมเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ หลังจากที่ผมมีตัวละครที่สร้างเกราะได้แล้ว ผมติดเกราะตลอดเวลาเลย ไม่มีทีมไหนของผมที่ไม่มีเกราะเลยครับ ถัดมาครับ damage ธาตุหินต่อเนื่องสำหรับตัวละครนี้เนี่ยอย่างเช่น skill ธาตุเนาะปักเสาลงไปมันก็มีการสร้าง damage ธาตุหินต่อเนื่อง เมื่อธาตุหินไป combo กับธาตุใดๆก็ตามนะครับ ก็จะเกิดการเป็นคริสตัลเกิดขึ้นเนาะ พวกคริสตัลพวกนี้เวลาไปเก็บปุ๊บมันก็จะสร้างเกราะให้เราด้วย เรียกว่าอันนี้ก็ทำให้ตัวละครหรือว่าทีมของเราเนี่ยอึดขึ้นไปอีกนะครับ รอดชีวิตในสนามขึ้นไปอีกครับ ถัดมา skill ulti ของพี่ Zhongli เนี่ยต้องบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะ หลักแบบ 3 4 5 หมื่นขึ้นแน่นอนครับ เป็นแสนก็ได้เหมือนกันนะ ถ้า combo ดีๆ นอกจากนี้เจ้า skill นี้เนี่ยยังสามารถแช่มอนได้ด้วย การแช่มอนเนี่ยยิ่งแช่นานเรายิ่งสามารถทำอะไรในทีมได้มากขึ้นครับ อย่างเช่นกรณีที่เราเจอ monster ที่มันแบบว่าวิ่งใส่เราหลายๆตัว ถ้าเราสามารถหยุดมันไว้สัก 3-4 วิได้ เราก็สามารถเตรียมตัวใช้ skill ถัดๆไปได้ง่ายขึ้นครับ สุดท้ายเลยนะครับ จุดเด่นของตัวละครนี้คือ มีประโยชน์กับทีมทุกแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเอาไปใส่ในทีมอะไร พี่ Zhongli เนี่ยก็เรียกว่ามีประโยชน์มากๆมากๆจริงๆครับ ถัดมานะครับ เรามาดูตำแหน่งในทีมของพี่ Zhongli กันบ้างดีกว่าสำหรับตำแหน่งในทีมต้องบอกเลยว่าผมเชียร์ให้พี่ Zhongli เนี่ยเป็น damage รองแล้วก็ support ของทีมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลย แล้วก็ใช้การสลับมาทำ damage แล้วก็เปิดเกราะต่างๆนะ แต่แอบใส่ไว้ตัวเล็กๆ นิดนึงครับ ว่ากรณีที่ใครอยากเอาพี่ Zhongli เนี่ยมาฟาดฟันในสนามก็ damage ไม่แพ้ตัวละครอื่นเหมือนกัน ก็สามารถเล่นเป็น damage หลักได้เหมือนกันครับสำหรับ damage หลักเนี่ยก็จะเป็นสาย damage ขาวเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงสำหรับรายละเอียดครับสำหรับการจัดทีมให้ตัวละครนี้เรียกว่าจัดง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนในเกม ตัวละครนี้สามารถเข้า combo กับเขาได้หมดเลยครับ ผมบอกเลยว่าพี่ Zhongli เนี่ยดีจริงๆนะ อยากให้ทุกคนหามาครอบครองแล้วก็ปั้นเลยนะครับ เต็มที่เลยสำหรับตัวละครนี้ ถัดมาเรามาดูหมู่ดาวของพี่ Zhongli กันบ้างดีกว่า หมู่ดาวที่ 1 นะครับ Rock The Backbone of Earth สำหรับหมู่ดาวแรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มจำนวนเสาของ skill ธาตุครับ จากเดิมเราจะปักได้ทีละเสาเท่านั้น แต่ถ้าเรามีหมู่ดาวที่ 1 เราจะปักได้ 2 เสาครับ ถัดมาหมู่ดาวที่ 2 Stone The Cradle of Jade ในหมู่ดาวที่ 2 เมื่อเราใช้ skill ulti นะครับ จะมีการสร้างเกราะของ skill ธาตุทันที อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราสร้างเกราะได้ง่ายขึ้นนะ และถัดมาครับ หมู่ดาวที่ 3 Jade Shimmering Through Darkness จะเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุขึ้นมา 3 ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ 15 ครับ หมู่ดาวที่ 4 Topaz Unbreakable of Fearless สำหรับหมู่ดาวนี้จะเพิ่มวงกว้างของสกิล ulti เนี่ยให้เพิ่มขึ้นมา 20%ครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของการติดสถานะการแช่หินเนี่ยอีก 2 วินาทีครับ จากเดิมมันสูงสุดอยู่ที่ 4 บวกไปอีก 2 เป็น 6 วินาที คิดดูว่าแช่กันลืมไปเลยครับ แล้ว cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีเท่านั้น เรียกว่าแช่นานๆ ลืมๆไปเลยครับ แช่ได้ทีๆเลยครับ ถัดมาครับ หมู่ดาวที่ 5 Lazuli Halo of the Order สำหรับหมู่ดาวที่ 5 จะเพิ่มเลเวลสกิลของ ulti ขึ้นมา 3 ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ 15 ครับ และมาดูหมู่ดาวสุดท้ายครับ Crystal Bounty of Dominator สำหรับหมู่ดาวสุดท้ายเนี่ย เมื่อเราสร้างเกราะขึ้นมานะ แล้วถูกโจมตีนะครับ 40%ของ damage ที่ทำจะถูกเปลี่ยนเป็น heal ของตัวละครที่อยู่ในปัจจุบันครับ แล้วจำนวน heal ที่ heal เนี่ยก็จะไม่เกิน 8%ของ HP ของตัวละครปัจจุบันเหมือนกันครับ ซึ่งสกิลนี้ก็เรียกว่านอกจากเกราะหนาแล้วก็ยังกลายมาเป็นตัวที่ heal ได้อีกด้วย เรียกว่าถ้าเกิดว่าเอาพี่ Zhongli หมู่ดาวที่ 6 เข้าทีมเนี่ยก็ไม่ต้องมีตัวละคร heal อีกแล้วครับ ทีนี้เมื่อเราดูหมู่ดาวทั้ง 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาตอบคำถามที่ 2 กันดีกว่าครับ ว่า 6 หมู่ดาวนี้เราควรเปิดพี่ Zhongli กี่หมู่ดาวดีถึงตัวละครนี้จะน่าเล่นครับ เรามาเริ่มกันจากเอาทุกหมู่ดาวมากองรวมกันนะ ผมจะบอกเลยว่าการที่เล่นพี่ Zhongli แบบไม่มีหมู่ดาวเลยเนี่ยถือว่า work แล้วครับ เพราะว่าหลักๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีหมู่ดาวเลยหลักๆ เลยเราสลับมาใช้เกราะเรื่อยๆ แค่นั้นเพียงพอแล้วครับจำนวน damage ของเสาเนี่ยในหมู่ดาวที่ 1 เราไม่ได้หวังมากนะ มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นครับ ส่วนเรื่องของ ulti แล้วสร้างเกราะทันทีเนี่ย เอาจริงๆ หมู่ดาวที่ 2 ก็ถือว่ามีประโยชน์ แต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเวลาระยะเวลาของเกราะเนี่ยมันอยู่ถึง 20 วินาที ดังนั้นนะครับเราสามารถสลับมาเล่นได้เรื่อยๆ สร้างเกราะได้เรื่อยๆเลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าหมู่ดาวที่ 4 บ้าง หมู่ดาวที่ 4 เนี่ยเพิ่มความกว้างของ ulti แล้วก็สถานะหิน ผมมองว่าอันนี้ก็ยังเฉยๆอยู่นะ และสุดท้ายครับสำหรับหมู่ดาวที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นการ heal ตัวละครเพิ่มขึ้นมาเนาะ ผมมองว่าเราก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการ heal เนาะ ก็จะกลายเป็นตัวละคร support ที่แบบครบเครื่องมากเลย มีทั้งเกราะมีทั้ง heal ไม่ต้องมีตัวละคร heal ในทีม ประมาณนี้ครับสำหรับหมู่ดาวบอกเลยว่าผมเชียร์ว่าใครที่ยังไม่มีควรจะมีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้ว หมู่ดาวที่ 1 2 4 6 เนี่ยก็แล้วแต่เลยครับว่ามีจำนวน sup มากน้อยขนาดไหนครับผม ถัดมานะครับ เรามาดูอาวุธแล้วก็ artifact ของพี่ Zhongli กันบ้างดีกว่า เราควรใส่อะไรกันดีนะ มีใส่อะไรให้เราเล่นบ้างครับ มาเริ่มกันที่อาวุธครับ โดยอาวุธเนี่ยผมจะหยิบอาวุธที่มันเป็นสำหรับ 2 สายนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงวงตัวเลขเนี่ยเป็นสีขาวๆ แปลว่าเป็นธาตุกายภาพนะครับ หรือว่า damage หลักนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าในวงสีเหลืองๆนะครับ ก็จะกลายเป็น damage รองหรือว่า support นะ ก็เป็น damage ความเสียหายธาตุหินนะครับ แล้วแต่เลยครับว่าจะเล่นอะไร ถ้ามันมี 2 สีก็แปลว่าทั้ง 2 สายใช้อาวุธชิ้นนี้ได้ดีครับ มาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกครับ Staff of Homa สำหรับอาวุธชิ้นแรกเนี่ยก็ถือว่าแนะนำแล้วก็เหมาะสมที่สุดเลยครับสำหรับพี่ Zhongli เพราะว่าพี่ Zhongli เนี่ยใช้ HP ในการเล่นเนาะแล้วก็มาบวก cri damage ไปอีก เรียกว่าอันนี้เหมาะสมสุดๆเลยครับ นอกจากนี้ยังมีการแปลง Max HP ของเราเนี่ยมาเป็น Attack อีกนะ ซึ่งโดยรวมแล้วหอกอันนี้ถือว่าแหลมสุดๆไปเลยครับทั้ง 2 สาย ถัดมาครับ Skyward สำหรับหอกนี้เนี่ยใครเล่น support เนี่ยผมแนะนำให้ใส่อันนี้นะ เพราะว่ามันจะบวก Energy Recharge ครับ จะทำให้พี่ Zhongli นะครับสามารถสลับมาใช้ ulti ได้อย่างทีๆเลย เจ้าหอกนี้เนี่ยผมก็ใช้อยู่นะครับ ส่วนตัวแล้วผมเชียร์หอกนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการ damage แรงๆเนี่ยไป Staff of Homa จะดีกว่านะครับ ถัดมาครับหอกที่ 3สำหรับตัวหอกเจดสำหรับหอกนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหอกที่แนะนำครับ เพราะว่านอกจากพลังโจมตีพื้นฐานที่แรงแล้วก็จะมี cri rate ด้วย ซึ่งเจ้า cri rate เนี่ยก็จะทำให้เราปั้นพี่ Zhongli ได้ง่ายขึ้น แต่หอกนี้เนี่ยตัวของออฟลองของเขาเนาะก็จะต้องมีการเอาหอกเนี่ยไปตี monster ด้วยถึงจะได้ Attack เพิ่มขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็น damage รองอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็น damage หลักเอา damage สีขาวเนี่ยหอกนี้ก็ถือว่าเหมาะสมเลยครับ และถัดมาครับหอกหินหรือว่าหอก Vortex นะครับสำหรับหอกนี้เนี่ยผมก็จะเชียร์ให้สำหรับใครที่เล่น damage ขาวจริงๆนะ เรียกว่าเป็นหอกที่สามารถทำ damage ได้สูงที่สุดเลยครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราเอาพี่ Zhongli มาวิ่งไล่ฟันในสนามนะ และถัดมามาดูอาวุธ 4 ดาวกันบ้างครับ อาวุธ 4 ดาวชิ้นแรกก็ยังหนีไม่พ้นอาวุธ Battle Pass ครับ Deathmatch สำหรับหอกนี้ก็เรียกว่า cri rate เนี่ยสูงมากๆ ก็จะทำให้เราปั้นง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น damage อะไรก็ตาม ถือว่าหอกนี้เนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรเลย ถัดมาครับ ตามกันมาติดๆเลยสำหรับอาวุธที่ cri rate สูงๆ แล้วก็มาบวก Attack ด้วยสำหรับหอกใหม่ครับ หรือว่าหอกเมืองจีน Ligic Spear หอกนี้นะจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครที่เป็นตัวละครจากเมืองลีเย่4ตัวในทีมนะครับที่จะใช้เจ้าหอกนี้ จะทำให้เอฟเฟกของหอกนี้เนี่ยเร่งขึ้นมาได้อย่างสูงสุดครับ และถัดมาครับหอกที่ 7 Black Keep Pole หอกนี้ก็จะมาบวก cri damage เป็นอีกหนึ่งหอกหนึ่งที่สามารถใช้ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับการทำ damage ครับ จากหอกทั้งหมดนะครับ อาจจะต้องพึ่งกาชาแล้วก็จำนวน sub นิดหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี เราก็มาต่อกันที่หอกที่ 8 เลยครับสำหรับหอกคาฟสำหรับหอกนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับสาย damage ขาวเลย ก็คือจะมาบวก Physical Damage Bonus หอกนี้ craft ได้โจมตีปกติแรงด้วย อันนี้ก็จะเหมาะกับการตีปกติมากๆเลยครับ และหอกสุดท้ายครับสำหรับหอก 3 ดาวบ้าง หอกนี้ก็จะเป็นสำหรับสาย support ล้วนๆเลยครับ ใครที่จะเล่นพี่ Zhongli เนี่ยเน้นมาสร้างเกาะแล้วก็ ulti อยู่ไม่กี่ทีนะครับ แล้วก็ไม่มีหอกอะไรจะใช้แล้ว มาใช้หอก 3 ดาวอันนี้ก็ได้นะครับ Black Tassel เจ้าหอกนี้เนี่ยจะมาบวก HP ของตัวละครถึง 46.9%เลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ ถัดมาครับเรามาดู Artifact กันบ้างดีกว่าสำหรับ Artifact เนี่ยผมขอแยกเป็น 2 แบบนะ แบบแรกจะเป็นสาย Support กับ damage รองรวมกันนะสำหรับสายนี้นะครับ ใครที่เน้นไปทาง support จริงๆเนี่ย ก็จะแนะนำให้เป็นการใส่ 4 No Base ไปเลยครับ นอกจาก ulti จะแรงขึ้นแล้วนะครับ หลังจากการใช้ ulti เนี่ย ก็จะบวก Attack ทั้งทีมถึง 20%นานถึง 12 วินาที ซึ่งเจ้า 12 วินาทีนี้นะครับ ก็จะตรงกับสกิล ulti ของพี่ Zhongli ตรงๆเลยครับ 12 วินาที damage โดยรวมของทีมเนี่ยก็จะบวกมา 20%ทันทีครับสำหรับกรณีเราใส่ 4 No Base นะ แต่กรณีที่เราอยากได้ ulti ของพี่ Zhongli เนี่ยหรือหวัง damage จาก ulti ของพี่ Zhongli แรงๆนะครับ เราสามารถใส่เป็น2 No Base แล้วก็ใส่เป็น2 Archaic Penta ที่จะมาบวกความแรงหินอีก 15%ครับใส่ 2 อันนี้ก็ได้ หรือกรณีที่ใครเน้นไปทางการสร้างเกราะนะครับ เราก็สามารถใส่ Artifact ใหม่ ที่จะมาบวก Max HP ไปอีก 20%ครับ ซึ่งผมมองแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยเชียร์ Artifact ใหม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเกราะของพี่ Zhongli เนี่ยเขาหนาด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ เราไม่จำเป็นเนี่ยที่จะต้องเล่นให้มันหนาอะไรขนาดนั้นสำหรับ stat ของเจ้าตัว Artifact นะครับ เริ่มจาก stat หลัก เราจะใส่เป็นพลังชีวิตครับ โบนัสความเสียหายธาตุหิน แล้วก็ใส่เป็นถ้าเกิดใครเล่น damage เน้นมาทาง damage หน่อยก็อาจจะเป็นอัตรา cri หรือว่า cri damage ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสร้างเกราะหนาๆหน่อยก็จะมาใส่เป็นพลังชีวิตครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้เน้นไปทาง damage เลยนะ เพราะว่ามีพลังชีวิตแค่ชิ้นเดียวเนี่ยเลือดประมาณสัก 30,000 พี่ Zhongli ก็เกราะหนามากๆแล้วครับ ถัดมาครับ stat รองเราจะเน้นไปที่อัตรา cri cri damage เหมือนเดิมครับ ถัดมาเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งสายกรณีที่ใครอยากเล่นพี่ Zhongli เนี่ยมาฟาดฟันในสนามนะครับหรือว่าเล่นเป็น damage หลักของทีมเลย ผมแนะนำเป็น 2 เซตนี้เลยครับเซต Bloodstained Chivalry แล้วก็เซตเผาเฟมซึ่ง 2 เซตนี้เนี่ยจะมีความเหมือนกันเลยนะครับเป็นเซตของสายกายภาพ ที่จะบวก damage ของสายกายภาพไปอย่างละ 25%รวมแล้ว 50%เรียกว่า damage ขาวเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปมากๆเลยครับแนะนำเป็นเซตนี้เซตเดียวเลยครับแล้วก็มาดูที่ stat หลักกันบ้าง อาจจะเปลี่ยนมาจากเดิมนิดนึงครับก็จะมาใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์โบนัสความเสียหายธาตุกายภาพ แล้วก็อัตรา cri กับ cri damage ครับ stat รองเนี่ยก็จะมาเน้นที่การทำ damage ล้วนๆเลยครับซึ่งจะบอกเลยว่าถึงสายนี้เนี่ยจะไม่ได้ใส่ Artifact HP เลยนะ การสร้างเกราะของสายนี้เนี่ยก็ยังถือว่าหนาอยู่ดีนะครับ และมาต่อเนื่องกันที่คำถามสุดท้ายของเราเลยนะครับ ก็คือเทคนิคแล้วก็การเล่นของพี่ Zhongli ที่ผมเอามาฝากกันนะ หลังจากที่ผมใช้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า love มากๆเลยนะสำหรับตัวละครนี้ มาดูกันที่เทคนิคแรกนะครับสำหรับการฟันปกติ จริงๆ แล้วเทคนิคนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ชำนาญมากนะครับ การฟันต่อเนื่องของพี่ Zhongli นะครับในการโจมตีสุดท้ายจะเป็นการทำให้ monster เนี่ยกระเด็นออกไป ซึ่งเวลา monster กระเด็นแล้วถ้าเราอยากจะฟันให้ต่อเนื่องนะ ให้เราทำการกดชาร์จโจมตีครับ เพื่อที่จะพุ่งตาม monster ไปนะสำหรับกรณีนี้ก็จะทำให้เราทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็กรณีที่เราเนี่ยตีติดเสาหรือว่าตีติดกำแพงอะไรสักอย่างเนี่ยให้ชาร์จโจมตีรัวๆเลยนะครับ ก็จะเป็นการปักหอกลงรัวๆที่จุดเดิมเลยครับ ก็จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เล่นพี่ Zhongli มาเป็น damage สายกายภาพนะ ผมเน้นไปทาง damage รองแล้วก็ sup ทีมมากกว่า เราก็เลยมาต่อกันที่เทคนิคที่ 2 ที่ผมค่อนข้างถนัดแล้วก็ชอบมากเลยครับ ก็คือเทคนิคการสร้างเกราะนั่นเองสำหรับการสร้างเกราะของพี่ Zhongli เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆเลย จริงๆก็รวมไปถึงเกราะของตัวละครอื่นๆ ที่สามารถสร้างเกราะได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกราะของตัวละครเกมนี้เนี่ยมันจะมาช่วยทำให้ตัวละครหลายๆ ตัวเล่นได้ง่ายขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นน้องฮูเต่าครับ ที่น้องเนี่ยจะต้องลดเลือดตัวเองมาเรื่อยๆเนาะในการโจมตีน้องเนี่ยก็จะตายง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่ากรณีที่เรามีเกราะเนี่ยก็จะช่วยทำให้น้องไม่ตายครับ หรืออีกหนึ่งกรณีครับ ตัวละครที่จะต้องชาร์จโจมตีครับ อย่างเช่นน้องการยู น้องการยูที่จะต้องมาแบบยืนชาร์จโจมตีอยู่พักใหญ่ แล้วกรณีที่การยูโดนสะกิดนิดเดียว การชาร์จโจมตีก็จะถูกสกัดถูกไหม แต่ว่ากรณีที่เรามีเกราะครับ เราสามารถยืนชาร์จยิงได้อย่างสบายๆเลยครับ รวมไปถึงกรณีที่เราเอาไปลงพวกดันที่มันโหดๆเนาะ อย่างเช่น Abyss 12 ที่มีเจ้าก็อดซิลล่า2ตัววิ่งมาใส่เรารัวๆเนี่ย ถ้าเราสร้างเกราะได้นะครับ เราก็สามารถยืนยิงหรือว่ายืนตีได้สบายๆเลยนะ แนะนำจริงๆครับสำหรับตัวละครที่สร้างเกราะได้ ถัดมาครับสำหรับเทคนิคที่ 3สำหรับเทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ cancel animation ของสกิล ulti ของตัวละคร 5 ดาวครับ กรณีที่เราไปยืนชิดกับเสาของสกิล E ของพี่ Zhongli นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่มีการเข้า cutscene ของสกิล ulti ครับ เทคนิคที่ 4 กรณีที่เราเล่นตัวละครธาตุหินมากกว่า 1 ตัวนะครับ อย่างเช่นหนิงกวง หรือว่าตัวละครที่เป็นนักผจญภัย เราสามารถทำวงของสกิลเนี่ยได้กว้างมากๆเลยนะ เพียงแค่ใช้เสาแค่เสาเดียวเท่านั้น อย่างที่ผมบอกเลยครับ พี่ Zhongli เนี่ยแค่ศูนย์หมู่ดาวก็สามารถทำสั่นพ้องไอตัววงธาตุหินเนี่ยได้ไกลมากๆแล้วครับ เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆครับ ซึ่งเทคนิคนี้เราจะสามารถวางได้ 3 ชิ้นในสนามนะ แล้วก็สามารถไปทำการสะท้อนเจ้าวงหินเนี่ยกับ ulti ของสกิลนักผจญภัยได้ด้วยนะครับ กรณีที่เราเล่นตัวธาตุหิน 2 ตัวในทีมเนี่ย นอกจากจะมีการสั่นพ้องธาตุหินที่มาบวก damage แล้วก็จะช่วยสร้างวงตัวเนี้ยให้กว้างขึ้น damage โดยรวมก็จะสูงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นไปด้วยครับ ถัดมาเทคนิคที่ 5 นะครับ ต้องบอกเลยว่าพี่ Zhongli เนี่ยเป็นสุดยอดของนักขุดแร่ในตำนานเลยครับ เพราะว่าสกิล E ในการกดค้างเนี่ย เวลาเรากดสกิลธาตุค้าง สามารถทำลายแร่ได้เป็นวงกว้างมากๆเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่าผมใช้อันนี้ตลอดเวลาเวลาไปเก็บแร่เลยครับ และมาต่อกันที่เทคนิคสุดท้ายนะครับ ก็คือการต่อสู้กับเจ้าบอสลูกเต๋าธาตุหินนั่นเอง ซึ่งเราสามารถใช้ตัวละครที่ใช้ธนูเนาะมายิงเจ้าลูกเต๋าเนี่ยให้เลือดลดไปเรื่อยๆได้เนาะแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องทำลายเจ้าเสาในตอนสุดท้ายใช่ไหมครับ หลังจากที่บอสมันใกล้ๆตายแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไปกดค้าง skill E นะครับกลางวงของเสา3เสาตอนสุดท้าย แล้วก็ใส่ ulti ไปอีกหนึ่งทีนะก็จะจบเกมทันทีครับ เสาทั้ง3เสาของเจ้าบอสธาตุหินเนี่ยจะโดนทำลายไปทันทีครับ ก็เรียกว่าเล่นเจ้าบอสธาตุหินเนี่ยจบอย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆเลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ มีใครชอบตัวละครนี้กันบ้างครับ ยกมือหน่อย แล้วใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเราก็อยากจะแนะนำอะไรมาแชร์กันได้เลยในคอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวผมเน้นย้ำอีกหนึ่งทีเลยต้องบอกว่าตัวละครนี้ต้องมีนะต้องมีจริงๆครับแม่ป้ายยากันขนาดนี้เลยทีเดียว ต้องมีแล้วแหละ ใครที่กำลังจะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลย Easy Card ครับ แพ็คใหญ่ของเขาเนี่ยจาก 3,000 บาท เหลือเพียงแค่ 2,400 บาทเท่านั้นเอง ถูกไว้ใจได้แล้วก็เติมง่ายด้วยนะ ปัจจุบันเขามีเว็บไซต์เติมแล้วครับ อย่าลืมไปเติมกันล่ะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 5,968 Subscriber จากทาง YouTube ครับ ว้าว จะ 6,000 แล้ว สู้สู้สู้ต่อไปครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์กันต่อให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็พี่ Zhongli ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.